ครับ ตัวบูธนี้นะครับก็จะพูดถึง solution ของ Huawei ในธุรกิจเรื่องของคมนาคม transportation นะครับอันแรกนี่ก็จะเป็นยกตัวอย่างในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น เวลาเราเดินทางมาสนามบินใช่ไหมครับ เราก็ต้องผ่านการเดินทางผ่านอาจจะเป็นรถ Airport Link นะครับ มีการโหลดสัมภาระต่างๆ การขนส่งต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็คือ มีซึ่งในเรื่องของการคมนาคมเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบ เช่น เราก็จะดูเรื่องของ operation flow ว่าสมมติการเดินทาง ขอใหม่ได้ไหมอันนี้ไม่เอา
ได้พูดไปเลย พูดต่อไปเลย
ครับก็ในการขนส่งเนี่ยครับก็จะประกอบด้วย 3 flow นะครับไม่ว่าจะเป็น operation flow การเดินทางนะครับ passenger flow ของคนนะครับหรือแม้แต่ขั้นการขนส่งสินค้านะครับ ซึ่งธุรกิจเหล่านี้ครับมันก็ต้องมีการสื่อสารเข้าไปใน อยู่แล้วนะครับ เพื่อลดในเรื่องของ cost เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเดินทางนะครับ ตรงนี้ซึ่งหัวเว่ยเราก็มีโซลูชันบนการคมนาคมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินนะครับ Public Transport รถทั่วไปนะครับ ในเรื่องของการบริหารการจราจร ทางด่วนนะครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการขนส่งแบบสินค้าท่าเรือ การรถไฟนะครับเรามีโซลูชันและมี site reference สำหรับการคมนาคมเหล่านี้ทั้งหมดนะครับในปัจจุบัน เรามาดูใน detail กันเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ digital transformation นะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของการขนส่งต่างๆ ให้เป็นsingle gateway นะครับ แล้วก็ ลดภาระต่างๆ ให้ลดลงนะครับตรงนี้ โดยใช้ตัวคอนเซปต์คือใช้การสื่อสารนะครับ ก็คือ connect ก็เข้าคอนเซปต์เดิม connectivity กับ computing connectivity ก็คือจะเนี่ยครับเป็น network อาจจะเป็นไร้สายมีสาย wireless network IoT นะครับ เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ IoT หรือตัวระบบกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ใช้เรื่องของ convergent intelligence ตัว computing ตัว cloud ตัว big data ตัว AI เนี่ย analyze ข้อมูล แล้วก็ provide feedback ว่าควรจะเดินทางแบบไหนถึงจะประหยัดต้นทุนได้มากที่สุดนะครับตรงนี้ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพให้เห็นนะครับ ก็อย่างหัวเว่ยเรามีdigital platform เนี่ย หลักๆก็เนี่ยครับ ระบบ Cloud ระบบ AI ระบบ IoT Big Data Video นะครับ ตัว Network นะระบบแผนที่นะครับ เข้ามาเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ หรือทำ Interactive ต่างๆ เพื่อ Support ในเรื่องของ Online Service นะครับ อย่างเช่น Taxi ออนไลน์ Bike Sharing นะครับ สามก็คือพวกนี้มันก็ต้องมี Network และตัว AI ในการ Analyze ข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ 5G นะครับ ก็จากปัจจุบันเนี่ย 5G ก็กำลังมาใช่ไหมครับ อย่างในอนาคต 5G ก็สามารถจะเอามาใช้ตอบโจทย์ในเรื่องของการสื่อสารสำหรับvertical industry สำหรับลูกค้าองค์กรได้นะครับสำหรับธุรกิจการ คมนาคมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น intelligent vehicle management นะครับ อย่างเขาเรียกว่า V2 V2N หรือ V2 V2V อย่างในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคลื่น 5.9 GHz เนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการสื่อสารระหว่างรถด้วยกันเองนะครับทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ใช้ในเรื่องของอย่างในเรื่องของตัว Terminal เองหัวเว่ยก็มีในเรื่องของตัวระบบ ของ Mobile Operator 5G หรือ Wi-Fi 6 นะครับในการ provide network ต่างๆ ให้กับ ผู้เดินทางนะครับ ในเรื่องของการขนส่งทางรางนะครับ รถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน แน่นอนมันก็จะมีเรื่องของระบบ Train Control ระบบอาณัติสัญญาณ แล้วก็จะมีโซลูชันที่เป็น LTE -M -M คือสำหรับเรื่องของ Metro เข้ามาใช้ในการสื่อสารตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Site Reference ต่างๆนะครับ ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงอย่างปัจจุบันที่ไทยก็มีแล้วนะครับ ในเรื่องของ รถไฟเชื่อมต่อ 3 สนามบินนะครับ หรือโครงการรถไฟไทยจีนนะครับ จากจีนมาที่โคราชนะครับ ก็ต้องมีระบบสื่อสารความเร็วสูงอย่างที่ ปัจจุบันที่มีใช้ก็คือมีระบบ GSMR แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยเป็น 4G แล้วก็เป็น LTE-R ซึ่งหัวเว่ยอย่างที่จีนเองเนี่ยรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายใหม่ก็ใช้ระบบ LTE-R สำหรับ Railway เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือการเอา AI เข้ามาใช้ในธุรกิจของการขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของ Intelligent Operation Command Center นะครับ ดูเรื่องความพึงพอใจของคนจับผู้ร้ายหรือใช้ระบบ Face Recognition ดู อุบัติเหตุต่างๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ ในเรื่องของ Urban Railway ก็คือระบบรถไฟนะครับ เราก็ใช้เรื่องของ AI ในเรื่องของตัว Video Surveillance ดูในเรื่องของ Operation and Maintenance ดูว่าโอเคในรางที่เดินทางเนี่ยมีความผิดปกติอะไรไหม แล้วก็ detect ส่ง alarm ไปลดต้นทุนในการที่จะต้องให้คนไปตรวจเช็คทุกๆชั่วโมงเป็นต้นนะครับ Roadway ก็เหมือนกันก็คือในการดูในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Site Reference นะครับ เราก็ อย่างเช่นใน Shenzhen Airport เนี่ยก็ พูดว่าไงดีก็เป็นเพิ่ม improvement time ต่างๆ ในการที่จะยืนรอคนนะครับ ในไทยเองนะครับ ก็ใช้ระบบ cloud computing นะครับทำให้การลงทุนลดลงนะครับ การ utilize resource ดีขึ้นนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น Site Reference ทั้งหมดนะครับ อย่างในเรื่องของขนส่งทางรางก็มีมากกว่า 120,000 กิโลเมตร มีมากในรถไฟฟ้า
ตาย
ใต้ดินบนดินก็จะเป็นมากกว่า 100 สายนะครับ
มันตายเลยนะ
Airport 70 กว่า Airport นะครับตรงนี้อย่างท่าเรือเราก็มี solution พวก Smart Port บนท่าเรือตรงนี้